ตอนนี้ตกอยู่ที่ท่าหน้าบ้าน เรามาดูกันว่า อภิชาติจะได้หรือเปล่า
นี่ครับ ได้ตัวแล้ว ว้ายอุ้ยมันพ่นพ่นหมึก ตัวที่สามของวัน่นี้ครับ
นี โฟกัสเบาๆตัวใสกิ้งกิ้ง
เป็นไง เป็นไง ใส่จริงๆเฮ้ยกินเลยปะ ฮะ
น้ำจิ้มไม่ได้เอามา อยู่ที่ห้องค่อยไปทำที่ห้องก็ได้มา
ตั้งตั้งกันบนนู่นบนฝานะ